ครอบครัวข่าวช่วง Connect ประเทศไทย
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับรายการ Connect ประเทศไทย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 20:25 น.ถึงเวลา 20:45 น.ค่ะ ซึ่งวันนี้อยู่กับดิฉันนะคะโสภิดาสุขันโทค่ะ วันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวมาฝากคุณผู้ฟัง ทั้งพฤติกรรมเซลฟี่ที่ตอนนี้เรียกว่าหลายคนที่เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่อาจจะสงสัยว่าเซลฟี่คืออะไรรวมถึงการสัมภาษณ์เภสัชกรวรวิทย์กิติวงศ์สุนทรนะคะ ถึงอันตรายจากการใช้น้ำมันทอดซ้ำ หลายคนรับประทานอาหารทอดตามริมถนนต่างๆ นี่ก็ไม่รู้ว่าการทอดเนี่ยใช้น้ำมันซ้ำไปถึงกี่ครั้งแล้ว คุณผู้ฟังก็สามารถส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ 4838106 หรือจะโทรศัพท์เข้ามาที่ 021266106 ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็คุณผู้ฟังสามารถฟังผ่าน www.106familynews.com หรือทางแอปพลิเคชัน 106 Family News ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ส่วนทางเว็บแคมตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงปรับปรุง เรียกว่าอีกไม่นานก็จะเจอกันทางเว็บแคมเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าในโลกโซเชียลนี่ข่าวที่ฮอตฮิตที่สุดก็คงเป็นเรื่องของพฤติกรรมเซลฟี่ ซึ่งพฤติกรรมนี้เขาเรียกว่าคนที่แบบจิตแพทย์เนี่ยเขามองว่าคือคนที่ชอบคอยสนใจแชะแชร์เฝ้าไลค์และส่องคอมเมนต์เขาบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเข้าขั้นถึงมีปัญหาสุขภาพจิตเลยทีเดียว และกระทบต่อความเชื่อมั่นในตัวเอง หากคาดหวังเกินไป แต่รูปแอ๊บแบ๊วไม่ได้รับการตอบสนองจากเพื่อนโลกออนไลน์โดยเฉพาะเด็กแล้วก็วัยรุ่น โตขึ้นนี่ก็จะเป็นคนโลเลจับผิดคนอื่นเก่งขี้อิจฉาพัฒนาตนเองยาก รวมถึงมีความผิดปกติทางอารมณ์ง่ายจนต้องบำบัดเรียกว่าใครจะคิดนะคะว่าการลงรูปที่คอยเฝ้าการรับการไลค์มากน้อยขนาดนี้นี่คือส่งผลถึงการเป็นเรียกเกี่ยวกับว่าสุขภาพจิตเลยทีเดียว โดยข้อมูลจากสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนเนี่ยได้สำรวจการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในปี 2556 พบว่าทั่วโลกมีผู้ใช้งาน Facebook 1,000 ล้านกว่าคนต่อเดือน ใช้งาน Instagram มากกว่า 100 ล้านคนต่อเดือน ส่วนในไทยเนี่ยพบประชาชนใช้ Facebook ถึง 19 ล้านคน ใช้ Instagram 800,000 คนต่อวัน และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉลี่ยแล้วก็เพิ่มเดือนละ 10 ล้านคนเลยทีเดียว เรื่องที่น่าห่วงก็คือประชาชนทั้งชายและหญิงเนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่นนักศึกษานิยมถ่ายรูปตัวเอง ไม่ว่าจะทำอะไรไปที่ไหนกินอะไร แล้วนำไปเผยแพร่ในสังคมออนไลน์กันมากขึ้น หรือเรียกกันว่าพฤติกรรมเซลฟี่เพื่อให้คนในสังคมออนไลน์ ทั้งที่รู้จักแล้วก็ไม่รู้จักเนี่ยรับรู้แล้วก็กดไลค์พฤติกรรมเช่นนี้เขาบอกว่าส่งผลกระทบอย่างมากต่อปัญหาสุขภาพจิตในอนาคต โดยเฉพาะในเรื่องความเชื่อมั่น เรียกว่าใครตอนนี้ที่มีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ก็ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าผลกระทบเนี่ยเขาบอกว่าจะมากน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลการลงรูปเพราะอยากได้รับการตอบรับจากสังคมและการได้ยอดกดไลค์ถือเป็นรางวัลซึ่งเป็นหลักปกติของมนุษย์ทั่วไปถ้าอะไรที่ทำไปแล้วได้รางวัลก็จะทำซ้ำแต่ว่ารางวัลของแต่ละบุคคลมีผลกระทบต่อความรู้สึกไม่เท่ากันบางคนลงรูปไปแล้วได้แค่2ไลค์ก็มีความสุขเพราะว่าถือว่าพอแล้วแต่บางคนเนี่ยต้องมียอดไลค์คนกดไลค์มากๆมากแล้วก็ยิ่งติดเพราะว่าถือเป็นรางวัลแต่หากได้รับการตอบรับน้อยไม่เป็นอย่างที่คาดหวังไว้ก็จะทำใหม่หากยังไม่ได้รับการตอบรับเนี่ยก็จะส่งผลต่อความคิดของตัวเองก็ทำให้เกิดการสูญเสียความมั่นใจแล้วก็ส่งผลต่อทัศนคติด้านลบของตัวเองนั่นเองเช่นไม่ชอบตัวเองไม่พอใจในรูปลักษณ์ตัวเองแต่หากบุคคลนั้นเนี่ยสามารถรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างให้เป็นปกติเซลฟี่ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตค่ะซึ่งแพทย์หญิงพรรณพิมลยังกล่าวอีกว่าหากเยาวชนไทยขาดความมั่นใจเนี่ยจะทำให้ไม่กล้าลงมือทำสิ่งใหม่ในชีวิตมักจะทำตามคนอื่นๆเป็นผู้ลอกเลียนแบบหรือทำซ้ำๆในสิ่งที่ทำมาแล้วพัฒนาตนเองยากมีผลต่อการพัฒนาประเทศในอนาคตทำให้จำนวนผู้นำน้อยลงครอบครัวขาดเสาหลักที่มั่นคงโอกาสการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์ต่างๆนี่ก็จะเป็นไปได้ยากขึ้นด้วยหรือว่าใครมีพฤติกรรมเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังดูจิตใจตัวเองกันนิดนึงว่าเอ๊ะเราเป็นคนที่แบบคอยเฝ้าไลค์หรือเปล่าเฝ้าว่าดูว่าจะมีคนกดไลค์มากน้อยแค่ไหนยังไงก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียถ้าเราใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็พอดีนั่นเองค่ะอีกหนึ่งข่าวหนึ่งที่จะมาฝากสำหรับเยาวชนไทยซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ารัฐมนตรีศึกษาธิการเนี่ยนายจตุรนต์ฉายแสงเป็นห่วงสำหรับเยาวชนว่าเจอหนังสือเรียนเนี่ยจะส่งหนังสือเรียนไม่ทันโดยเปิดเผยหลังการประชุมองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการว่ามีประชุมการแสดงความห่วงใยเกี่ยวกับการจัดพิมพ์หนังสือแบบเรียนขององค์การค้าของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาว่าจะพิมพ์หนังสือเรียนได้เสร็จและสามารถจัดส่งถึงมือผู้เรียนเนี่ยได้ทันวันที่ 10-15 พฤษภาคมนี้หรือไม่เนื่องจากองค์การค้าถูกกลุ่มผู้ชุมนุมปิดล้อมทำให้แท่นพิมพ์และกระดาษซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการพิมพ์หนังสือเรียนได้รับความเสียหายซึ่งทางองค์การค้าก็ยังยืนยันว่าสามารถพิมพ์หนังสือเรียนได้ตามเวลาที่กำหนดไว้โดยขณะนี้ก็มีการซ่อมแซมเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงการกำหนดตารางเวลาการทำงานที่จะพิมพ์หนังสือเรียนให้เสร็จทันเวลาด้วยส่วนกรณีที่มีผู้ที่เป็นห่วงว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจมีปัญหาเรื่องเครดิตที่จะเอาวัตถุดิบที่อื่นมาใช้ก่อนนายสมมาตรมีสินผอ.องค์การการค้าก็ยืนยันว่าสามารถดำเนินการได้ทันอย่างไรก็ตามได้รับมอบหมายจากนายกิติลิ้มสกุลผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาให้ไปติดตามและรายงานให้ทราบทุกสัปดาห์เพื่อแน่ใจว่าองค์การค้าจะพิมพ์หนังสือได้ทันเรียกว่าก็ยังเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ต้องคอยติดตามดูว่าหนังสือเรียนนี่จะส่งให้ทันสำหรับเยาวชนที่จะเปิดรับในเปิดเทอมนี้หรือเปล่านะคะ ค่ะมาถึงช่วงสัมภาษณ์วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงอันตรายจากการใช้น้ำมันทอดซ้ำซึ่งต้องบอกว่าเป็นภัยใกล้ตัวมากๆเพราะเราไม่รู้ว่าอาหารทอดตามที่เราไปซื้อรับประทานเนี่ยมีการใช้น้ำมันซ้ำขนาดไหนวันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 8 จังหวัดอุดรธานีคุณวรวิทย์กิติวงศ์สุนทรตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะต้องบอกว่าอันตรายจากการใช้น้ำมันทอดซ้ำนี่มีผลต่อสุขภาพของผู้บริโภคมากน้อยขนาดไหนอะคะ
ที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันแน่ๆคือคนที่ทานอาหารซึ่งใช้น้ำมันทอดซ้ำที่เสื่อมสภาพแล้วนะครับนะฮะอันนี้จะทำให้เป็นโรคความดันโลหิตสูงครับนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ มันมีสารก่อมะเร็งนะครับนะที่จะทำให้ ระบบทางเดินอาหารกระเพาะลำไส้นะครับนะจะเป็นความเสี่ยงครับครับ
ค่ะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนี่ผู้บริโภคเนี่ยก็จะไม่ค่อยทราบว่า น้ำมันที่เราเหมือนอาหารทอดที่เราไปซื้อตามร้านแผงลอยหรือว่ารถเข็นต่างๆเนี่ยใช้ซ้ำกันขนาดไหนมากน้อยขนาดไหนเราจะสามารถตรวจสอบยังไงได้บ้างอะคะว่าน้ำมันเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ผ่านการทอดซ้ำอะค่ะ
ความจริงเรียนนิดนึงครับคืออาจจะทอดซ้ำได้บ้างนะครับแต่ว่าถ้ามันเสื่อมสภาพอันนี้จะเป็นอันตรายอย่างที่ผมเรียนว่าเป็นโรคความดันสูงนะครับแล้วก็เป็นความเสี่ยงมะเร็งนะครับ ทีนี้ถ้าเขาทอด อยู่ด้านหน้าซึ่งเราเห็นน้ำมันที่เขาทอดเนี่ยก็อาจจะพอสังเกตได้คร่าวๆครับนะครับนะ
ค่ะ
เช่น ถ้าสีน้ำมันมันเข้มมากๆแล้วหนืดด้วยนะครับนะฮะอันนี้ก็ มีความเสี่ยงสูงนะครับนะอีกกรณีหนึ่งถ้าหากว่าเห็นเป็นควัน สีน้ำเงินนะครับนะฮะขึ้นจากเตานะครับนะ
อืม ค่ะ
จากน้ำมันเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างจะเสียมากครับฮะครับฮะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติแบบเราคุณผู้ฟังทางบ้านที่แบบใช้น้ำมันทอดอาหารเราจะสามารถใช้ซ้ำได้ประมาณกี่ครั้งอะคะ
ปกติถ้าเราทอดปลาทูทอดอะไรสีอาจจะดำเร็วนะครับแต่ก็สักสองครั้งก็น่าจะเพียงพอครับนะครับฮะ
ค่ะเรามีวิธีป้องกันดูแลตัวเองยังไงบ้างเพื่อจะป้องกันอันตรายจากการใช้น้ำมันทอดซ้ำเหล่านี้ค่ะ
ครับถ้าเผื่อเราทำอาหารเองก็อย่างที่เรียนฮะก็ไม่ต้องซ้ำบ่อยนะครับถ้าสองครั้งนะครับก็น่าจะเพียงพอนะครับ ทีนี้จะลำบากก็คือตอนที่เราไปทานอาหารนอกบ้านนะครับนะฮะถ้าหากว่าเขาทอดแล้วเราเห็นน้ำมันในกระทะนี้อันนี้เราก็จะสามารถประเมินได้ว่าเราจะเสี่ยงมากหรือเสี่ยงน้อยนะครับนะแต่ถ้าเขาทอดอาหารมาแล้วอันนี้จะลำบากนิดนึงนะครับนะฮะ
ค่ะเรียกว่าก็การรับประทานอาหารทอดต่างๆก็คือต้องระมัดระวัง
ครับปกติเราก็ไม่แนะนำให้ทานอาหารทอดบ่อยครับคือ เรื่องของหวานมันเค็มนะครับนะอันนี้ก็ต้องลดนะครับนะเพราะว่าอันนี้จะเป็นผลดีกับสุขภาพของเราเองครับ
ค่ะซึ่งนอกจากในอาหารที่เราทอดแล้วในส่วนของไอระเหยจากน้ำมันทอดอาหารนี้ก็มีผลอันตรายต่อสุขภาพด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับฮะเพราะว่าในไอน้ำมันนะที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยก็จะมีสารก่อมะเร็งในกลุ่มที่มันมีน้ำหนักเบานะครับนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถไปกับควันได้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเวลา ท่านที่สูดดมในปริมาณที่มากพอควรแล้วก็ติดต่อกันเวลานานอันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นโรคมะเร็งปอดได้ครับนะฮะครับ
ค่ะอาจารย์พอจะทราบไหมคะว่าในปัจจุบันเนี่ยตามแบบร้านอาหารหรือว่าที่เราพบเห็นเนี่ยค่ะร้านแผงลอยต่างๆนี่พอจะแบบใช้น้ำมันซ้ำกันมากน้อยขนาดไหนอะคะ
อ๋อครับก็เรียนครับว่าโดยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ซ้ำนะครับนะเพียงแต่ว่า เราก็ได้พยายามพูดคุยกับทางองค์กรท้องถิ่นนะครับเช่นเทศบาลต่างๆนะครับนะซึ่งเขามีหน้าที่ ดูแลร้านแผงลอยร้านอาหารนะครับนะว่าให้เปลี่ยนน้ำมันตามกำหนดเวลาที่แต่ละร้านเนี่ยนะครับนะทอดจนถึงจุดที่ใกล้จะเสื่อมนะครับอันนี้ต้องไม่เติมน้ำมันใหม่ลงไปนะครับนะฮะ
อือฮึ
ต้องเอาไปทำเป็นไบโอดีเซลอะไรต่ออะไรไปเลยนะครับนะฮะ
ค่ะเรียกว่าส่วนใหญ่ก็จะมีในเรื่องของการใช้น้ำมันซ้ำกันอยู่ตลอด
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้คือต้นทุนของผู้ประกอบการค้าซึ่งเราก็เห็นใจนะครับแต่ว่าเราก็คิดว่าจุดที่เหมาะสมคือ ต้องไม่เติมน้ำมันใหม่นะครับแต่ให้ ทอดซ้ำ เมื่อใกล้จะเสื่อมสภาพซึ่งเรามีเครื่องมือให้กับทางเทศบาลแล้วก็ทางสาธารณสุขนะครับแต่เขาสามารถไปตรวจสอบได้ครับว่าจุดไหนที่จะเริ่มเสื่อมนะครับนะ
ค่ะเรียกว่าเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือยังไงคะอาจารย์คะ
อันนี้เป็นผลงานประดิษฐ์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับนะฮะปกติร้านแต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีเรียกว่าแบบแผนในการทอดเนี่ย เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เราอาจจะบอกได้ว่าร้านนี้ต้องเปลี่ยนน้ำมันทุก2วันนี้เป็นต้นนะครับท่านก็เปลี่ยนน้ำมันทุก2วันนะอันนี้ก็จะปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคนะโดยไม่ต้องใช้ชุดทดสอบ นะครับนะชุดทดสอบนี่ง่ายครับคือเราก็เอาน้ำมันมานะครับนะแค่1 cc ครับแล้วเราก็ตรวจสอบในเวลาไม่ถึง2นาทีครับนะก็ทราบว่าน้ำมันเสื่อมสภาพหรือไม่เสื่อมสภาพครับ
ซึ่งถ้าเรารับประทานอาหารที่ทอดซ้ำบ่อยๆนี่ก็ใช้น้ำมันทอดซ้ำบ่อยๆก็จะส่งผลต่อสุขภาพในเรื่องของความดันแล้วก็มะเร็งด้วย
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
เรียกว่าเป็นภัยใกล้ตัวสำหรับคุณผู้ฟังทุกคนเลยเพราะว่าการใช้ชีวิตของคนในสังคมปัจจุบันก็ต้องการรีบร้อนแล้วก็ซื้ออาหารตามแผงลอยก็โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบเหมือนกันค่ะอย่างนี้จะมีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
อ๋อครับดูแลตัวเองก็คือถ้าเผื่อ ประการที่หนึ่งคือเราพยายามลดอาหารที่เป็นอาหารทอดนะครับคือทานได้นะครับนะแต่ว่าเราก็อย่าให้มากเกินไปนะครับนะฮะครับประการที่สองคือเวลาไปซื้อก็เลือกจากร้านที่เราเห็นว่าน้ำมันเนี่ยนะครับนะอยู่ในสภาพที่ดีนะครับนะถ้าหากว่าหนืดข้นดำเข้มนะหรือมีควันอันนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับนะแล้วก็หลายๆเทศบาลนะครับเขาเป็นคนไปดูแลนะครับนะก็จะมีป้ายให้ว่าร้านนี้นะครับนะจะไม่ใช้น้ำมันทอดซ้ำที่เสื่อมสภาพนะครับซึ่งเขาจะมาตรวจสอบ
ค่ะ
เป็นระยะเวลาสม่ำเสมอนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักประกันอันหนึ่งให้กับผู้บริโภคครับครับ
ค่ะตอนนี้มีป้ายร้านเหล่านี้ค่ะเราเริ่มที่จุดไหนที่เราจะสังเกตได้บ้างแล้วคะอาจารย์คะ
อ๋อครับเดี๋ยวนี้ก็ผมอาจจะเรียนได้ไม่ครบนะครับนะก็อย่างเทศบาลเมืองชัยภูมินะครับนะเทศบาลยโสธร มหาสารคามนะครับนะแล้วก็เชียงรายจะเริ่มเร็วๆนี้ครับนะครับแล้วก็จังหวัดตรังอันนี้ทั้งจังหวัดเลยครับนะ
อืม
แล้วก็ มีอีกหลายๆที่ครับอย่างของทางมวกเหล็กนะครับอันนี้เทศบาล มวกเหล็กกับโรงพยาบาลมวกเหล็กอันนี้เขาจะดูแลร้านที่ขายกะหรี่พับนะครับที่ใช้น้ำมันทอดนะครับแต่อันนี้ก็จะดูแลให้ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคครับนะครับครับ
ค่ะเรียกว่าตอนนี้ก็มีการตรวจสอบแล้วก็ขยายพื้นที่ไปในที่ต่างๆด้วยซึ่งเร็วๆนี้อาจารย์ก็จะมีการจัดเสวนาพูดถึงการเรื่องของการใช้อันตรายจากการใช้น้ำมันพืชทอดซ้ำเสื่อมสภาพในการทอดอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ครับจะมีการ พูดคุยกับทางผู้ประกอบอาหารนะครับแล้วก็เชฟต่างๆตามโรงแรมก็ดีนะครับร้านภัตตาคารต่างๆนะครับนะ ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ไบเทคบางนานะครับนะครับก็เพื่อจะให้ความรู้เหล่านี้สำหรับผู้ปรุงอาหารผู้ประกอบอาหารนะครับนะอันนี้ก็เหตุผลก็คือเพื่อความปลอดภัยของผู้ที่ปรุงอาหารเองด้วยอย่างที่เรียนว่าถ้าเผื่อ ท่านเหล่านี้ใช้น้ำมันที่มันเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยตัวเองก็เสี่ยงที่จะสูดดมไอ นะครับซึ่งจะมีสารก่อมะเร็งนะครับนะแล้วก็ประการที่2คือก็เพื่อ ความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับ
ค่ะงานนี้ผู้ที่สนใจนี่อยากจะติดต่อเข้าไปร่วมเสวนานี่สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
สามารถไป walk in เข้าไปได้เลยครับนะฮะเพราะอันนี้เป็นเวทีสาธารณะครับนะครับ
ค่ะยังไงก็ขอบคุณผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 8 จังหวัดอุดรธานีคุณวรวิทย์กิติวงศ์สุนทรสำหรับความรู้ในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเรียกว่าใครที่ชอบรับประทานของทอดของมันก็ต้องระมัดระวังคอยเช็คให้ดีนะคะว่าน้ำมันที่เขาใช้ทอดเนี่ยทอดซ้ำมากี่ครั้งแล้วก็เสื่อมสภาพหรือเปล่าเพื่อร่างกายของเราจะได้ปลอดภัยไม่รับสารพิษเข้าไปนะคะและทิ้งท้ายวันนี้มีกิจกรรมดีๆมาให้กับคุณผู้ฟังรายการ Connect ประเทศไทยได้รับทราบกันก็คือ SCG ร่วมกับคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากร ศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดรับสมัครน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะเข้าร่วมโครงการค่ายวิทยาศาสตร์เยาวชน SCG Science Camp รุ่นที่ 25 โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพียงส่งเรื่องความภาษาไทยไม่เกิน 1 หน้ากระดาษ A4 หรืออัดคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน 1 นาทีในหัวข้อพฤติกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมภายใต้แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการขับเคลื่อนสังคมคาร์บอนต่ำพร้อมหลักฐานการศึกษามาที่คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลภายในวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 024415000 ต่อ 2110 หรือจะดูทาง facebook.com SCG Science Camp ก็ได้เช่นกันค่ะแล้ววันนี้เวลาของรายการ Connect ประเทศไทยหมดลงแล้วพรุ่งนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ฟังต้องกลับมาติดตามอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันโสภิดาสุขันโทลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
ติดตามครอบครัวข่าวช่วง Connect ประเทศไทย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 2 ทุ่ม 15 ที่นี่วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคน